สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การคุยเจาะลึกเรื่องที่เราสนใจกันนะคะ วันนี้เรามีเรื่องจากประเทศเพื่อนบ้านเรา ประเทศลาว ที่เอิ่มน่าสนใจมากๆค่ะ เป็นข่าวเกี่ยวกับพิธีตั้งชื่อโรงเรียนธรรมดาธรรมดานี่แหละค่ะ แต่ว่าพอเราลงไปดูในรายละเอียดเนี่ย โอ้โห เบื้องหลังมันมีอะไรมากกว่านั้นเยอะเลยค่ะ
ครับ เรื่องนี้น่าสนใจจริงครับ
แหล่งข้อมูลที่เราจะมาคุยกันวันนี้ก็คือบทความข่าวจากสื่อของลาวเลยนะคะ ชื่อประกาศชื่อโรงเรียนมัธยมสมบูรณ์ มิตรภาพ ลาวสปปเกาหลี หรือถ้าแปลเป็นไทยก็คือ ประกาศชื่อโรงเรียนมัธยมสมบูรณ์ มิตรภาพ ลาวสปปเกาหลีอ่า บทความนี้เล่ารายละเอียดพิธีนี้ไว้ค่อนข้างครบถ้วนเลยค่ะ
ครับผม
เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือ อยากจะมาลองแกะกันดูค่ะว่า เอ๊ะ งานนี้มันสำคัญยังไง แล้วมันบอกอะไรเราเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างลาวกับเกาหลีเหนือได้บ้าง แล้วทำไมทำไมถึงต้องมีการพูดถึงประวัติศาสตร์เยอะแยะในงานนี้ด้วยนะคะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า
ได้เลยครับ
ขอเริ่มจากภาพรวมกว้างๆก่อนนะคะ งานนี้เนี่ยจัดขึ้นเมื่อวันที่ เก้า ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมานี่เองค่ะ จัดที่นครหลวงเวียงจันทน์เลย เอ่อ ที่บ้านนาควายใต้เมืองไซเศรษฐา เป็นงานที่ทางสมาคมมิตรภาพลาวสปปเกาหลี เขาร่วมกับสถานทูตเกาหลีเหนือประจำลาวจุดขึ้นมาค่ะ
ครับ
วัตถุประสงค์หลักๆ เลยก็มีอยู่สองเรื่องใหญ่ ๆ ค่ะ เรื่องแรกก็แน่นอนตามชื่อเรื่องเลย คือการประกาศชื่อโรงเรียน โรงเรียนมัธยมสมบูรณ์มิตรภาพลาวสปปเกาหลีอย่างเป็นทางการ ส่วนเรื่องที่สองคือมีการปาฐกถาพิเศษด้วย เนื่องในโอกาสสำคัญก็คือวันครบรอบ แปดสิบ ปี การสถาปนาพรรคแรงงานเกาหลี ซึ่งตรงกับวันที่ สิบ ตุลาคมพอดีเป๊ะเลยค่ะ
ครับ ตรงนี้แหละครับที่มันเริ่มเอ่อน่าสนใจมากขึ้นไปอีก เพราะพอเราไปดูรายชื่อผู้ที่เข้าร่วมงานนะครับ จะเห็นเลยว่างานนี้ไม่ใช่ระดับธรรมดาธรรมดาเลย คือทั้งสองฝ่ายให้ความสำคัญมากจริง ๆ ประธานร่วมในพิธีเนี่ยฝั่งลาวนะครับ คือสหายอาจสะพังทองศรีพันดอน ท่านเป็นถึงกรรมการศูนย์กลางพรรค เป็นเจ้าของนครหลวงเวียงจันทน์แล้วก็ยังเป็นประธานสมาคมมิตรภาพลาวสปปเกาหลีด้วย
โอ้โห ตำแหน่งใหญ่มากเลยนะคะ
ใช่ครับ ส่วนฝั่งเกาหลีเหนือก็คือท่านทูตสหายรียงชน เอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสปปลาวครับ
อืม
และที่สำคัญกว่านั้นคือไม่ได้มีแค่สองท่านนี้นะครับ แต่ยังมีผู้แทนระดับสูง จากหน่วยงานสำคัญสำคัญของลาวเนี่ยมากันเยอะมาก ทั้งจากห้องว่าการศูนย์กลางพรรคห้องว่าการสำนักงานนายกรัฐมนตรี กระทรวงการต่างประเทศ กระทรวงศึกษาธิการและกีฬา และก็พวก สาม องค์กรจัดตั้งมหาชนนครหลวงเวียงจันทน์คือมากันครบเลย
โอ้โห
มันชัดเจนมากครับว่านี่คืองานที่ได้รับการรับรองแล้วก็ให้ความสำคัญในระดับชาติ ไม่ใช่แค่ระดับท้องถิ่น หรือแค่ระดับสมาคมมิตรภาพเท่านั้นครับ
โอ้โห ฟังจากรายชื่อผู้ร่วมงานแล้วไม่ธรรมดาจริง ๆ ค่ะ แสดงว่าเรื่องโรงเรียนนี้ต้องมีความหมายลึกซึ้งกว่าแค่การสร้างสถานศึกษาธรรมดาแน่ๆ แล้วในงานทางฝั่งลาวโดยเฉพาะสหายอาดสพังทอง ท่านได้พูดถึงความสำคัญของโรงเรียนนี้ไว้ว่ายังไงบ้างคะ
ครับ ท่านอัตสพังทองก็กล่าวถึงประวัติความเป็นมาของโรงเรียน การพัฒนาต่างๆ ในแต่ละช่วงเวลานะครับ แต่จุดที่เอ่อน่าสนใจมากๆ คือ ท่านเน้นย้ำเลยว่าโรงเรียนแห่งนี้เป็นสัญลักษณ์แห่งการผูกพันร่วมมือ
สัญลักษณ์แห่งการผูกพันร่วมมือ
ใช่ครับคำลาวคือสัญลักษณ์แห่งการผูกพันร่วมมือ และท่านไม่ได้บอกว่าแค่ระหว่างสมาคมมิตรภาพเท่านั้นนะครับ แต่ขยายไปถึงระดับที่ใหญ่กว่านั้น คือเป็นสัญลักษณ์ของสายสัมพันธ์มิตรภาพและความร่วมมืออันเป็นมูลเชื้อ
มูลเชื้อ
ครับ ระหว่างสองภาคสองรัฐ แล้วก็ประชาชนสองชาติ ลาวกับเกาหลีเหนือเลยทีเดียว
คำว่ามูลเชื้อนี่ฟังดูมีความหมายลึกซึ้งนะคะ มันเหมือนกับรากฐานหรือประวัติศาสตร์ที่มีร่วมกันอะไรแบบนั้นหรือเปล่าคะ
ใช่เลยครับ มันสื่อถึงรากเหง้า ประวัติศาสตร์ หรือประเพณีที่ตกทอดร่วมกันมา ซึ่งเขาเอามาใช้เน้นย้ำความสัมพันธ์ที่มันยาวนาน และในคำกล่าวเนี่ยยังมีการระบุด้วยนะครับว่า ความสัมพันธ์นี้ตั้งอยู่บนพื้นฐานของไมตรีจิตมิตรภาพและความร่วมมือ เพื่อปฏิบัติภารกิจสังคมนิยม
อ๋อ มีคำว่าสังคมนิยมด้วย
ครับ ตรงนี้เป็นการตอกย้ำอุดมการณ์ทางการเมืองที่ทั้งสองประเทศนี้มีร่วมกันอย่างชัดเจนมาก
เข้าใจเลยค่ะ
ๆ นอกจากนั้นนะครับยังมีการแสดงความคาดหวังหรือความเชื่อมั่นด้วยว่า โรงเรียนแห่งนี้เนี่ยจะได้รับการปรับปรุงพัฒนาให้มันทันสมัยอย่างรอบด้านต่อไปในอนาคต ซึ่งพอเรามองภาพรวมทั้งหมดนะครับ จะเห็นได้เลยว่าเรื่องการศึกษา เรื่องวัฒนธรรม อย่างการตั้งชื่อโรงเรียนเนี่ยมันถูกเอามาใช้เป็นเครื่องมือหรือเป็นสัญลักษณ์ ในกรอบของความสัมพันธ์ทางการเมืองระดับรัฐต่อรัฐอย่างชัดเจนมากครับ
อืม
มันไม่ใช่แค่เรื่องการศึกษาอย่างเดียว แต่ว่ามันเกี่ยวพันกับการทูตกับอุดมการณ์ด้วย
เข้าใจชัดเจนเลยค่ะ คือใช้โรงเรียนเป็นเหมือนสัญลักษณ์ที่เป็นรูปธรรมของความสัมพันธ์ทางการเมืองนั่นเอง ทีนี้อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลยในงานนี้ ก็คือการปาฐกถาของท่านทูตเกาหลีเหนือ สหายรียงชนใช่ไหมคะ ที่เกี่ยวกับวาระครบรอบ แปดสิบ ปี พรรคแรงงานเกาหลีพอดี ตรงนี้น่าจะมีรายละเอียดที่น่าสนใจซ่อนอยู่เยอะเลยนะคะ
ใช่เลยครับ ตรงนี้ถือเป็นไฮไลท์อีกส่วนหนึ่งของงานเลยก็ว่าได้ คือท่านทูตเนี่ยได้กล่าวถึงประวัติศาสตร์ ผลงานแล้วก็มูลเชื้อของพรรคแรงงานเกาหลี โดยไล่เรียงบทบาทของผู้นำแต่ละรุ่นตามลำดับเลยนะครับ ตามที่แหล่งข้อมูลที่เรามีระบุไว้นะครับ คือ
ค่ะ เชิญเลยค่ะ
เริ่มจากสหายคิมอิลซุง
ท่านผู้นำรุ่นแรก
ครับ ท่านถูกยกย่องว่าเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่ แล้วก็เป็นประธานประเทศตลอดกาลแห่งสปปเกาหลี
เป็นผู้ให้กำเนิดคำคิดจูเช่ ซึ่งก็เป็นแนวคิดหลักของเกาหลีเหนือที่เน้นเรื่องการพึ่งพาตนเอง เอกราชทางความคิดอะไรทำนองนั้นนะครับ
ค่ะ แนวคิดจูเช่
บทความระบุว่าท่านเป็นแกนนำการปฏิวัติ ทั้งในด้านการนำพรรคและก็การใช้กำลังอาวุธนำประชาชนต่อสู้ปลดปล่อยชาติ ปกป้อง และก็สร้างประเทศขึ้นมา
อืมหืม
ถัดมาคือสหายคิมจองอิล
รุ่นที่สอง
ครับ ท่านก็ได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่เช่นกัน แล้วก็เป็นเลขาธิการใหญ่พรรคแรงงานเกาหลีตลอดกาล รวมถึงเป็นประธานคณะกรรมาธิการป้องกันชาติแห่งสปปเกาหลีตลอดกาลด้วย คือท่านถูกนำเสนอในฐานะผู้สืบทอดภารกิจการปฏิวัติต่อจากสหายคิมอิลซุงครับ
ค่ะ
และสุดท้ายก็คือผู้นำปัจจุบันสหายคิมจองอึน
ผู้นำคนปัจจุบัน
ครับ ท่านถูกกล่าวถึงด้วยคำว่าผู้นำที่เคารพรัก แล้วก็ดำรงตำแหน่งสำคัญสำคัญทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นเลขาธิการใหญ่พรรคประธานกิจการแห่งรัฐ แล้วก็ผู้บัญชาการสูงสุดกำลังประกอบอาวุธ หรือก็คือกองทัพนั่นแหละครับ แหล่งข้อมูลระบุว่าภายใต้การนำของท่านเนี่ยสปปเกาหลีมีการพัฒนาไปมากในทุกๆ ด้านเลย ทั้งการเมืองที่มั่นคง กองทัพที่เข้มแข็งทันสมัย เศรษฐกิจที่พัฒนาขึ้น แล้วก็ชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนก็ได้รับการปรับปรุงดีขึ้นอย่างไม่หยุดยั้ง
การไล่เรียงประวัติศาสตร์แล้วก็ยกย่องผู้นำแต่ละรุ่นด้วยคำเฉพาะแบบนี้นี่ อย่างผู้นำที่ยิ่งใหญ่ตลอดกาลเคารพรักนี่มัน มันดูมีความหมายแฝงนะคะ
ใช่ครับ นี่เป็นจุดที่น่าพิจารณามาก ๆ ครับ มันไม่ใช่แค่การเล่าประวัติศาสตร์แบบธรรมดาทั่วไป แต่มันคือการนำเสนอสิ่งที่เรียกว่า เรื่องเล่าอย่างเป็นทางการ หรือ official narrative ที่ทางสปปเกาหลีเขาต้องการสื่อสารออกมา
อ๋อ เรื่องเล่าอย่างเป็นทางการ
ครับ สังเกตไหมครับว่าในบทความเนี่ยระบุชัดเจนเลยว่า จุดประสงค์ของการปาฐกถานี้ คือเพื่อให้ผู้เข้าร่วมงานชาวลาวเนี่ยได้รับรู้ถึงสภาพการตัวจริง
สภาพการตัวจริง
ใช่ครับคำลาวคือ สภาพการตัวจริง เกี่ยวกับการพัฒนาและความสำเร็จของเกาหลีเหนือ ภายใต้การนำของพรรคแรงงาน นี่คือการใช้เวทีระหว่างประเทศกับประเทศพันธมิตรอย่างลาว เพื่อตอกย้ำภาพลักษณ์ความสำเร็จ และก็ความชอบธรรมของระบอบการปกครอง และผู้นำของตนเอง
อืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในวาระสำคัญแบบนี้ คือการครบรอบ แปดสิบ ปีของพรรคนั่นเองครับ
นั่นสินะคะว่าหนูคือการใช้โอกาสนี้ในการเอ่อประชาสัมพันธ์หรือโปรโมทความสำเร็จของประเทศตัวเอง ให้พันธมิตรฟังอย่างเป็นทางการไปเลย แล้วนอกจากเรื่องผู้นำเรื่องการพัฒนาประเทศแล้ว ท่านทูตได้พูดถึงความสัมพันธ์กับลาวโดยตรงด้วยไหมคะในปาฐกถานั้น
พูดถึงครับ ท่านทูตก็ได้ใช้โอกาสนี้ย้ำถึงสายสัมพันธ์มิตรภาพและความร่วมมืออันเป็นมูลเชื้อ ระหว่างสองพรรคสองรัฐ และประชาชนสองชาติอีกครั้งหนึ่ง เป็นการเชื่อมโยงการเฉลิมฉลองวาระสำคัญของเกาหลีเหนือ เข้ากับความสัมพันธ์ทวิภาคีที่มีต่อลาวโดยตรงเลยครับ คือเหมือนกับจะบอกว่าเรากำลังฉลองความสำเร็จของเรานะ และความสำเร็จนี้ก็เกิดขึ้นในบริบทของมิตรภาพอันดีที่เรามีต่อกันนั่นเอง
เข้าใจเลยค่ะ เป็นการเชื่อมโยงที่แนบเนียนดีนะคะ นอกจากส่วนที่เป็นทางการมาก ๆ อย่างการกล่าวสุนทรพจน์ การปาฐกถาแล้ว เหมือนว่าในงานจะมีส่วนที่เป็นสีสันผ่อนคลายด้วยใช่ไหมคะ เห็นว่ามีการแสดงศิลปะด้วย
ใช่ครับ มีการแสดงศิลปะของทั้งฝ่ายลาว แล้วก็ฝ่ายสปปเกาหลีด้วย ซึ่งก็เป็นองค์ประกอบที่ช่วยเสริมบรรยากาศของงานได้ดีมากครับทำให้งานมันดูมีชีวิตชีวามากขึ้น ไม่ใช่มีแต่พิธีการแข็งๆเพียงอย่างเดียว
การแสดงร่วมกันแบบนี้คงช่วยสร้างบรรยากาศที่ดีนะคะ
แน่นอนครับ การมีกิจกรรมทางวัฒนธรรมร่วมกันแบบนี้ มันช่วยทำให้ภาพของความสัมพันธ์มันดูนุ่มนวลขึ้นนะครับ ดูเป็นมิตรมากขึ้น เป็นการแสดงออกถึงความใกล้ชิดกันในมิติอื่น ๆ นอกเหนือจากเรื่องการเมืองหรืออุดมการณ์เพียงอย่างเดียว โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ ในบริบทของการฉลองครบรอบ แปดสิบ ปีพรรคแรงงานเกาหลี การมีการแสดงศิลปะร่วมกันแบบนี้ มันยิ่งตอกย้ำความเป็นมิตร แล้วก็ความร่วมมือในระดับประชาชนต่อประชาชนด้วย ทำให้งานโดยรวมมันดูมีความหมายลึกซึ้งแล้วก็เข้าถึงง่ายมากขึ้นด้วยครับ
ค่ะ เอาละค่ะ เราคุยกันมาพอสมควรแล้วนะคะ ลองมาสรุปประเด็นสำคัญสำคัญที่เราได้จากบทความข่าวชิ้นนี้กันหน่อยดีกว่าค่ะ เรื่องแรกเลยเนี่ยก็คือการตั้งชื่อโรงเรียนมัธยมสมบูรณ์มิตรภาพ ลาวสปปเกาหลีเนี่ยนะคะ มันมีความหมายที่ลึกซึ้งกว่าแค่ป้ายชื่อโรงเรียนธรรมดาธรรมดา แต่มันทำหน้าที่เป็นเหมือนเอ่ออนุสรณ์ที่มีชีวิตถ้าจะเรียกแบบนั้นนะคะ เป็นสัญลักษณ์ที่จับต้องได้ของความสัมพันธ์อันยาวนาน ระหว่างสองประเทศนี้ ซึ่งความสัมพันธ์นี้ก็ถูกตีกรอบไว้อย่างชัดเจนด้วยอุดมการณ์ทางการเมืองร่วมกัน นั่นก็คือภารกิจสังคมนิยมนั่นเองค่ะ
ครับผม
ประเด็นที่สองที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือ งานนี้เนี่ยมันกลายเป็นเวทีสำคัญให้ทางเกาหลีเหนือ ได้ใช้โอกาสเฉลิมฉลองวาระครบรอบ แปดสิบ ปีของพรรคแรงงานเกาหลี พร้อมๆกับการนำเสนอ เรื่องเล่าอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับความสำเร็จของชาติ แล้วก็ความต่อเนื่องของบทบาทผู้นำตั้งแต่รุ่นบุกเบิกสหายคิมอิลซุง สู่สหายคิมจองอิล และผู้นำปัจจุบันสหายคิมจองอึนให้กับบรรดาผู้แทนระดับสูงของลาวได้รับฟังกันโดยตรงเลย
ครับ และทั้งหมดนี้มันบอกอะไรเราได้บ้าง มันชี้ให้เห็นถึงกลยุทธ์ทางการทูตที่น่าสนใจนะครับ คือการใช้ช่องทางที่ดูเหมือนจะซอฟต์หรือดูนุ่มนวลอย่างวัฒนธรรมและการศึกษา
ค่ะ โรงเรียนการแสดง
ใช่ครับ โรงเรียนการแสดง ศิลปะ มาเป็นเครื่องมือในการกระชับความสัมพันธ์ในระดับรัฐต่อรัฐ ให้มันแน่นแฟ้นยิ่งขึ้นไปอีก โดยอาศัยทั้งสัญลักษณ์ที่จับต้องได้อย่างโรงเรียน แล้วก็วาระสำคัญทางประวัติศาสตร์ อย่างการครบรอบ แปดสิบ ปีพรรค มาเสริมพลังซึ่งกันและกันครับ
เป็นการทูตเชิงวัฒนธรรม ที่ผสานเข้ากับวาระทางการเมืองอย่างชัดเจนมากๆเลยนะคะ
ถูกต้องครับ ชัดเจนมาก ทีนี้ผมขออนุญาตทิ้งท้ายด้วยข้อคิดชวนให้เราลองพิจารณากันต่อยอดจากข้อมูลที่เราคุยกันมานะครับ ซึ่งในบทความอาจจะไม่ได้บอกไว้ตรงๆ แต่เราพอจะอนุมานหรือคิดต่อไปได้นะครับ
ค่ะ น่าสนใจค่ะว่ามาเลยค่ะ
คือการที่ฝ่ายเกาหลีเหนือเนี่ยให้ความสำคัญกับการนำเสนอ เรื่องราวประวัติศาสตร์ ความต่อเนื่องของผู้นำแล้วก็ความสำเร็จของชาติตัวเองอย่างละเอียดมากๆ ในเวทีร่วมกับลาวครั้งนี้ มันน่าสนใจว่าทั้งลาวและเกาหลีเหนือเองเนี่ยอาจจะมองว่าเรื่องเล่าทางประวัติศาสตร์เหล่านี้ หรือมรดกทางการเมืองเหล่านี้ มันมีบทบาทสำคัญยังไง ในการค้ำจุนหรือเสริมสร้างความสัมพันธ์ทวิภาคีของพวกเขาทั้งสองประเทศ ในโลกปัจจุบันที่มันเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว
อืม ประเด็นน่าคิดมากค่ะ
การย้ำเรื่องราวเหล่านี้ซ้ำๆในเวทีร่วมประเทศแบบนี้ มันอาจจะไม่ใช่แค่การรำลึกถึงอดีตเฉยๆก็ได้นะครับ แต่อาจจะเป็นกลไกสำคัญในการยืนยันถึงคุณค่าร่วมกัน หรือเป็นการกำหนดทิศทางความร่วมมือในอนาคต ระหว่างกัน หรืออาจจะมากไปกว่านั้น คือเป็นการส่งสัญญาณบางอย่างไปยังประชาคมโลกด้วยหรือเปล่า ว่าความสัมพันธ์ระหว่างลาวกับเกาหลีเหนือนี้ ยังคงแข็งแกร่งนะ และมีรากฐานทางประวัติศาสตร์ที่มั่นคงรองรับอยู่ ก็น่าคิดต่อนะครับว่าเรื่องเล่าเหล่านี้จะถูกนำมาใช้ในบริบทอื่น ๆ อีกอย่างไรในอนาคตครับ
เป็นคำถามปลายเปิดที่น่าสนใจมากจริง ๆ ค่ะทำให้เราต้องกลับไปคิดต่อเลยนะคะเนี่ย